อัลลิเซีย เฮเลน รอดิเกรต ประทะเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ซุปเปอร์ไฟท์ในฝัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการคู่มวยในฝัน ซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้ครับยังไม่ค่อยมีกระแสอะไรมากมายครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น้ำนิ่งๆอยู่ครับณตอนนี้ ซึ่งก็น่าจะเริ่มปลายปลายเดือนเลยครับสำหรับคู่ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในศึก ONE หนึ่งหกแปด ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด กันยายนครับ ก็ถือว่ารอกระแสใหม่ๆครับสำหรับวันนี้แอดมินก็พาทุกท่านมาดูแฟนมวยในการจับคู่คู่มวยในฝันครับ ซึ่งเราพูดไปหลายรอบครับ แต่ณตอนนี้นั้นเป็นคู่ที่แฟนมวยนั้นอยากดูที่สุดและก็อยากดูมากๆครับสำหรับมวยหญิง เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของที่สุดกับที่สุดของที่สุดมาเจอกันครับสำหรับแชมป์มวยไทยกับแชมป์กติกาคิกบ็อกซิ่งนั่นก็คือทางด้านอลิเซียกับทางด้านเพชรจีจ้านั่นเองครับ ก็ถือว่าสำหรับกระแสมวยหญิงช่วงนี้ครับก็ถือว่า drop ลงไปหน่อยครับ ก็อย่างว่านะครับตัวละครมันยังน้อยอยู่ ก็คงต้องรอการปรับตัวหลาย ๆ อย่างครับสำหรับรายการด้วย ก็ถือว่าสำหรับคู่มวยคู่นี้ครับอลิเซียกับทางด้านเพชรจีจ้านั้น ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราจะอิงจากคะแนนนิยมของแฟนมวยนั้น ทั่วโลกแน่นอนอยากดูสุดๆครับสำหรับคู่มวยคู่นี้ครับ คนหนึ่งราชินีมวยไทย อีกคนหนึ่งราชินีกติกาคิกบ็อกซิ่งถ้าเกิดว่าเจอกันไม่อยากจะพูดถึงเลยครับ สุดยอดของสุดยอดเจอกันแบบนี้ มันก็จะมันอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบประวัติแล้วก็สถิติไปพร้อมๆกันดูครับ ว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดสำหรับคู่มวยคู่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประวัติฝั่งของแชมป์โลกกติกามวยไทยครับ ทางด้านอลิเซียเฮเลนรอดิเกรสปัจจุบันเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นอะตอมเวทครับ ปัจจุบันส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร จากประเทศบราซิล ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี จากทีมภูเก็ตไฟท์คลับ มาในส่วนประวัติของแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ เพชรจีจ้า เดอะควีน ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ปัจจุบันส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จากประเทศไทย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี จากทีมเมดี้ซาตู ก็ถือว่าเรื่องของอายุนั้นไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายครับ และก็เรื่องของส่วนสูง ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยครับ ในเรื่องของสรีระร่างกาย และก็เรื่องของอายุครับมาในส่วนเรื่องของสถิติครับ ทางด้านเอลิเซียครับ โอ้โห เข้ามาแข่งขัน สี่ ไฟท์ครับ ชนะ สาม และก็แพ้ หนึ่ง ครับ ครั้งแรกครับ เจอกับสแตมแฟร์เทคก็ชนะคะแนนมาด้วยการกระชากเข็มขัดมา แล้วก็ไฟต์ต่อมาครับเป็นการชนะคะแนนเจเน็ตทอสในการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเจ้าตัว และก็ไฟต์ต่อมาครับมีโอกาสได้ปีนขึ้นไปชิงแชมป์ในรุ่นสตรอเวทกับทางด้านซิมิล่าซันเดลครับ และก็แพ้ ที เค โอ ในยกที่ สาม ไปครับ และก็ในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ ในการป้องกันแชมป์กับทางด้านคริสติน่าโมราเลสครับ และก็เป็นการชนะคะแนนไปแบบสวยสดงดงามครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่านับเรื่องสถิติในรุ่นอะตอมเวทของเธอนั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็ถือว่าสถิตินั้นดีเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านอาลิเซียครับ มาดูในส่วนเรื่องของสถิติของเพชรจีจ้าครับ โอ้โห เข้ามาแข่งขัน หก ไฟต์ไม่แพ้ใครเลยครับ เป็นการชนะรวดทั้งหมด ครั้งแรกเข้ามาชนะ ที เค โอ ยกที่ สอง ฟานีเปยอมวี ไฟต์ต่อมาครับชนะ ที เค โอ อิเนส พิลุสติ และไฟต์ต่อมาครับเป็นการชนะ ที เค โอ ยกที่ หนึ่ง ราร่า เฟอร์นันเดสไฟต์ต่อมาชนะคะแนน ที เค โอ ยกที่ สาม เซเลส ฮันเซน และไฟต์ต่อมาครับมีโอกาสได้ขึ้นชิงเข็มขัดกับทางด้านอานิสาแม็กเซน ในการชิงเข็มขัดเฉพาะกาลในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ชนะคะแนนไปอย่างสวยสดงดงาม และในไฟต์ล่าสุดของเธอนั้นได้มีโอกาสขึ้นชิงแชมป์จริงกับทางด้านเจเน็ตทอสในศึก ONE Fight Night ที่ ยี่สิบ และก็สามารถรวมเข็มขัดกระชากแชมป์จริงจากเจเนทอสมาได้อย่างสวยสดงดงามสำหรับเพชรจีจ้าครับ ก็ถือว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบในเรื่องของสถิติในรุ่นอะตอมเวทนั้นทั้งสองคนยังไม่เคยแพ้เลยนะครับสำหรับในรุ่นนี้ ซึ่งแน่นอนครับด้วยสถิติแบบนี้และก็ฟอร์มแบบนี้ของทั้งสองคนนั้น มันก็ยิ่งทำให้แฟนมวยนั้นทวีคูณความอยากดูความนิยมมากขึ้นสำหรับคู่นี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังแฟนมวยดูครับ ว่าพี่ๆเขามีทัศนคติอย่างไร ถ้าเกิดว่าคู่นี้นั้นได้เจอกันจริงๆ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์อัปเดตพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่า เวลานี้ชิงเข็มขัดมวยไทย ผมว่าเหมาะสมเลยครับ จัดเลยครับ ผมรอชมครับ เม้นต่อมาคงจะเรียบร้อย เพชรจีจ้าคือเก่าครับ ต้องมวยไทยนะ ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเขาต่อยแต่เล็กๆ โลกใบนี้ผู้หญิงสู้ไม่ได้ครับ ในรุ่นนี้เท่าๆกัน จะให้ต่อยแบกน้ำหนัก ไม่ขอฟันธง ถ้ารุ่นนี้จบหนูหมดแน่ เม้นต่อมานานแล้วนะ เพชรจีจ้า เมื่อไรจะได้ดู นายรอไหวด้วยเหรอ ไม่อยากชกบ้างเหรอ เรารอนานแล้วนะ จริงๆอ่ะเพชรจีจ้าครับ แอดมินไปตามใน Facebook นะครับ น้องก็บอกว่าตัวน้องเองครับก็รอรายการครับ และก็ทำร่างกายอยู่ตลอดครับ สามารถไปติดตาม Facebook ของน้องก็ได้นะครับ ก็คงต้องมารอลุ้นกันดูครับว่าน้องจะมีรายการหรือยังครับ เม้นต่อมาไม่ใช่งานง่ายของเพชรจีจ้า ฝรั่งคนนี้กล้ามเนื้อร่างกายดีมากๆ เม้นต่อมาถ้าเจอกันเพชรจีจ้าไม่น่าไหวไฟนี้ เม้นต่อมาอลิเซียไม่ใช่หมู ไฟกระชากแชมป์สแตมอัดสยับเยิน มวยเดินเหมือนกันมันแน่นอนครับ เม้นต่อมาในเมื่อเหมาะสมกันทุกประการทั้งปวง ไม่รู้จะรออะไรเนาะน่าจะจัดให้ต่อยกันเสียที คู่นี้แบบใครดีใครอยู่ มันต้องหนึ่งเดียวเท่านั้น คือแชมป์ที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้ เม้นต่อมาเชียร์เพชรจีจ้านะ ไม่ว่าจะชกกับใคร รุ่นเดียวกัน มวยไทยยกให้เป็นเบอร์หนึ่ง เม้นต่อมาตอนนั้นเรียกหาสแตมเจอเพชรจีจ้าละผมว่าเข็มขัดหลุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มวยไทยทางของเขา แต่ก็แอบเสียดาย เธอน่ารักนะอลิเซีย เม้นต่อมาคู่นี้เอาจริงๆ ราคาไปไกลก่อนชกแล้วครับ เพราะเป็นมวยไทย นี่คืองานถนัดยิ่งกว่าคิกบ็อกซิ่งซะอีก เข็มขัดนี้มันคือของคนไทย เพชรจีจ้าควรมาได้แล้ว เพชรจีจ้าจัดไป เม้นต่อมาน่าชมสุดๆครับ คู่นี้แข็งแกร่งทั้งคู่เลยครับ ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนมวยครับสำหรับคู่ของอลิเซียกับทางด้านเพชรจีจ้า ซึ่งเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่แฟนมวยนั้นเรียกร้องมากที่สุดครับ แล้วก็บ่นกันเต็มๆเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะจัดให้เจอกันสักที มันถึงเวลาอะไรประมาณนี้แล้วครับ เพราะว่าทั้งคู่นั้นมาอยู่ที่สุดของที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็ยิ่งทวีคูณความอยากดูครับ ก็เหมือนคู่ของพระจันทร์ฉายกับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นต่างคนต่างเป็นแชมป์ในกติกาของตัวเองครับ สุดท้ายแชมป์ชนแชมป์เจอกันมันก็มันแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่าคงต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับคู่มวยหญิงในรุ่นอะตอมเวทครับแอลิเซียกับทางด้านเพชรจีจ้าจะมีโอกาสได้เจอกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือจะให้ทั้งคู่นั้นแยกย้ายกันทำมาหากินไปก่อนครับ เพราะว่ามวยหญิงในรุ่นนี้ก็ถือว่ามีน้อย และทางด้านสแตมเองครับ ก็แยกไปอยู่ในสาย เอ็ม เอ็ม เอ เป็นที่เรียบร้อย และก็เป็นเจ้าบัลลังก์ในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ณ ตอนนี้ครับ ซึ่งก็ต้องรอดูครับ เอาใจช่วยครับสำหรับรายการว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าสำหรับรายการนี้ อย่างไรก็ติดตามกันต่อไปครับ เพราะว่าแฟนมวยนั้นอยากดูสุดๆครับแอดมินก็อยากดูสุดๆเหมือนกัน เพราะว่ามันก็แลดูห่างเหินห่างหายไปนานครับสำหรับมวยหญิงครับ ก็ถือว่าพูดคุยกันครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ